มาต่อ ดูกันสำหรับคนปีมะแม ใต้อาสนะของพระสมเด็จหลวงปู่โตนะคะจะมีรูปมะแมอยู่ ด้านข้างก็จะมีจัดแหลมเหมือนกันนะคะทุกอย่าง พระประธานสอง องค์ และก็ระบุนะคะปีพ.ศ.ด้วยตัวเลขอาราบิกเนาะ ด้านข้างนะคะความหนาอันนี้ก็บิดพลิ้วไม่เยอะนะคะสังเกต เห็น น้อยนะคะไม่เห็นเยอะบางองค์จะบิดพลิ้วมาก ด้านหลังจะฝังพระธาตุ13 เล็ดเหมือนกันนะคะองค์นี้ ลักษณะการกดนะคะที่เขากดไว้ ในเนื้อพระ นะคะ พระจะมีกลิ่นหอมนะคะขนาดชูอยู่แบบนี้ก็ยังมีกลิ่นหอมนะ แต่พี่พินไม่ค่อยกล้าดมแต่ก็รู้ว่าหอมนะคะ ถ้าล้างน้ำหรือว่าใส่ในน้ำ นั้นก็จะหอมนะคะพี่ปินเคยใส่แล้ว ใส่แล้วก็ตาลนะคะเมื่อป่วย ก็บอกว่าคนป่วยสามารถใส่น้ำตาลได้เมื่อก่อนปินก็ทดลองดูนะคะลองตาลดูมันจะมีกลิ่นหอมนะคะ เหมือนกับหอมไม้กฤษณาประมาณนั้นนะคะเหมือนน้ำหอมแบบนั้น แต่ก็บอกว่าเป็นความหอมของเนื้อว่านเนาะ เนื้อว่านเบกปัดนะคะ ใครที่ เคย เจอแล้วก็เก็บเอาไว้จะรู้นะคะว่าหอม ถ้าอยู่ในตู้เซฟหรือในตู้ไหนก็แล้วแต่หรือในกล่องมันก็จะหอมนะคะ และก็ถ้ามีมดก็จะอยู่นะคะบางครั้งถ้าเราวางไว้นานๆไม่ดูจะมีมด ก็จะเข้าไปเพราะความหอมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ มดจะเข้าไปนะคะไตอยู่ตามกล่อง ก็นำมาให้ชมกันนะคะสำหรับคนปีมะแม่นะ ถ้าใครสนใจก็สามารถตักได้นะคะ ส่วนช่องทางของ Shopee นะคะที่ใต้โปรไฟล์ของพี่ปินคนเขียนเพลงนะจะวางลิงก์ของ Shopee เอาไว้ ก็ลองกดไปดูนะคะ